จะข้ามไปทำไมทางนู้นนะข้ามไปก็ไม่กินกันเท่าไหร่ แต่อันนี้หญ้าเยอะกว่าอีก เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ประมาณนี้ครับผมปล่อยให้กินอิสระเลย เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะ น้ำท่วมครับเราเลยปล่อยออกมาเลี้ยงตามที่ดอน ที่ เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับผมนะ ลองโทรปรึกษาหารือกันได้นะครับผมนะที่เบอร์โทร 0898290605 หรือ 0981108296 นะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับ เข้าเส้นนั้นก็จะวิ่งยาวไปนู่นอีก ทะลุไปยันคอกนั่นแหละนะครับ เอาให้กินหลากหลายครับผมตัวไหนชอบแบบไหนก็กินตรงนั้นนะครับ แพะก็ลุยอยู่ข้างใน ไปทางข้ามไปหน้าทางนู้นออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลย กินตรงไหนก็จะเรียกกันนะครับ กินตรงไหนก็จะเรียกกันเพื่อนเรียกออกมาอีกละ ออกมาแล้ว เรียกกันนู่น เข้าไปกินข้างในนู่น ไปเป็นกลุ่มครับสัตว์เศรษฐกิจเขาจะเรียกกัน เรียกกันออกมาแล้วเดี๋ยวสักพักพวกนั้นออกมาหมดแหละ ดูทรงแล้วออกมาหมด ว่าแล้ว ออกมาหมดเลย นู่นน่ะ สัตว์เศรษฐกิจนะครับผมเนาะ เลี้ยงง่ายมีพื้นที่เลี้ยงก็ สบายๆเลย ดูแลง่ายนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับผมเนาะ ลองโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับผมนะ เนี่ยออกมาหมดครับ ออกมาหมด ไปในทิศทางเดียวกันหมด พวกนี้สัตว์เศรษฐกิจสัตว์สังคมนะครับผม ไปนู่นเลย แต่ไปอย่างเดียวนะ แต่ไม่รู้ว่าถอยขากลับจะกลับยังไงเนี่ย ไปไว้ก่อน โอเคครับผม ขอบคุณวิดีโอคลิปนี้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ